สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ พบกับรายการใหม่ครับ ดวงดีรายสัปดาห์ 26-31 มีนาคม 2566 ขออนุญาตตัดวันที่ 31 นะ เพราะว่า สัปดาห์ต่อไปเราได้เริ่มเดือนเมษากันเลยลงตัวนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมรับฟังและติดตามนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งนะครับ อ่ะชาวลัคนาราศีพฤษภรูปดวงดูดีนะ ดาวเรียงตัวกันใช้ได้นะ ดาวมฤตยูมาอยู่ที่ลัคนาของท่าน อย่างที่บอกไปหลายคลิปแล้วอย่าเพิ่งตกอกตกใจนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่จังหวะของชาวลัคนาราศีพฤษภ คิดอ่านวางแผนให้รอบคอบ ดาวประจำตัวท่านนั้นอยู่ภพวินาศ นะครับ ดาวประจำตัวท่านอยู่ภพวินาศแต่ก็มีตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข นะไม่ได้เสียหาย แถมดาวศุกร์นั้นไซอยู่บ้านอังคารคู่มิตรครับ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ คือดาวศุกร์ดาวพุธดาวอาทิตย์ทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวรายเดือนนะพระจันทร์เนี่ยก็เป็นดาวรายวันรายสัปดาห์ แต่ดาวประจำปีนั่นคือดาวพฤหัสดาวเสาร์ราหูใหญ่ๆพวกนี้ยังเดินดีอยู่ในดวงชะตานะครับนี้ดาวศุกร์ครับดาวประจำตัวของท่านอยู่ในภพวินาศวินาศมันไม่ได้แปลว่าเจ๊งอย่างเดียวมันแปลว่าการวางแผนเบื้องหลังทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดี เดี๋ยวดาวศุกร์จะย้ายเข้ามาเป็นเกษตรที่ลัคนาของท่านเนี่ยวันที่8 เมษาอีกสัปดาห์2 สัปดาห์เท่านั้นนะนิดเดียวไม่ต้องตกใจไปทีนี้ดาวศุกร์อยู่ภพวินาศนั้นจะเสียหายอะไรก็อย่างที่บอก เขาอยู่บ้านดาวอังคารครับเป็นคู่มิตรกันเมื่อมิตรก็ชื่นชอบบ่มีโทษแถลงพลัน นะครับ ดาวศุกร์นั้นอยู่ในบ้านอังคาร อังคารอยู่ไหนอังคารมาอยู่ในเรือนการเงินวางแผน ที่จะนำมาซึ่งรายได้ครับ วางแผนเกี่ยวกับการสร้างรายได้วางแผนในการจัดการในเรื่องของการเงิน นะครับเพราะดาวเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ในเรือนการเงินแถมดาวอังคารนั้นเป็นดาวธาตุลมมาอยู่ในราศีมิถุนธาตุลมถูกธาตุ เมื่อถูกธาตุก็ไม่เสียหาย เรียกว่าถ้าธาตุดีเป็นคู่มิตร คู่ธาตุคู่สมพลทั้งหลายเนี่ย อันเนี้ยเราอย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่องของภพไม่ดีดาวไม่ดีเป็นปะเป็นนิดอะไรไม่ต้องตกใจนะครับดาวอังคารนั้นอยู่ในราศีธาตุลมนะดาวอังคารก็ตัวดาวเขาก็เป็นธาตุลมมันถูกธาตุไม่เสียหายและที่สำคัญ อังคารอยู่บ้านพุธ พุธไปอยู่บ้านอังคารเห็นไหมแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรแลกเรือนเกษตรกัน เหมือนแลกรถกันขับ นะไม่ได้ไม่เสีย นะไม่ได้ไม่เสียจริงๆต้องบอกว่าได้ นะเพราะว่ามันเป็นการแลกกันไง ตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าเกษตรแลกเรือนหรือว่าอนุเกษตร นะอนุแปลว่าน้อย บางโบราณเขาจะเขียนว่าเป็นเกษตรน้อย <laughs> เกษตรน้อยเรา แต่เท่าที่ดูมาไอ้เกษตรเนี่ยก็คือเกษตรเลย เพราะว่าอะไรเปรียบเสมือนเขาแลกกันแล้วอะ เราแลกรถกันขับอะเข้าใจไหมและรถก็เป็นเขาเรียกว่ารถในเขาเรียกว่า section เดียวกัน มา ไม่ใช่เอา แหมไม่อยากพูดยี่ห้อนะเอาเป็นว่ารถหรูแลกกับรถหรูนะรถธรรมดาก็แลกกับรถก็ธรรมดาฉะนั้นมันไม่มีละเขาเรียกว่าไม่มีการเสียเปรียบเอาง่ายๆนะครับฉะนั้น พุธกับอังคารย่อมเป็นเกษตรทั้งคู่ นะฉะนั้นดาวศุกร์เมื่อไปคุก เนี่ยไปคุกคลีอยู่ตรงนี้ก็ดูดีครับ แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเพราะอะไร ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำไปอยู่ในราศีเมษธาตุไฟเป็นไง โอ้มันมีความเขาเรียกว่า คิดไม่ออกร้อนรนนะด้วยทั้งสภาพอากาศด้วยสภาพบรรยากาศที่มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ในช่วงนี้ ใจเย็นๆนะค่อยๆวางแผน คือชาวลัคนาราศีพฤษภท่านเป็นราศีธาตุดินมีความหนักแน่นรอบคอบละเอียด ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำดินกับน้ำมันเย็นแต่ช่วงนี้เป็นไงเขาอยู่ในราศีธาตุไฟ แต่ก็ยังดีที่มีดาวคู่ธาตุน้ำเข้ามาสู้ด้วยเห็นไหมเขาเรียกว่าน้ำสู้กับไฟ นะฉะนั้นไอการที่มันธาตุมันปะทะกันแบบนี้มันก็อาจจะไม่ smooth นัก นะแต่ชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างที่บอกยังไงธาตุแท้ของท่าน คือธาตุดินมีความอดทนผ่านไปได้อย่างสวยงามนะครับเพราะเดี๋ยวดาวศุกร์เป็นไงเขาก็จะย้ายเข้ามาเป็นเกษตรความมั่นคงสูงส่งไม่ต้องกลัว ส่วนเรื่องโชคดีนั้นโอ้โหไม่ต้องชัดเจนครับเพราะว่าดาวพฤหัสยังอยู่ที่ภพลาภะเป็นเกษตราธิบดี นะถือว่าดูดี แต่หลายคนทักท้วงมาบอกอาจารย์เดี๋ยวมันจะย้ายเข้าภพวินาศแล้วจะเป็นยังไงอ๋อเดี๋ยวทำให้คลิปดาวพฤหัสนะคลิปดาวพฤหัสที่จะ ย้ายในวันที่19เมษายนนะอาจจะอธิบายให้ชัดว่ามันดีหรือมันร้าย นะดาวพฤหัสจะเป็นยังไงในดวงชะตาของท่านติดตามได้ครับคิวต่อไปนี่แหละนะครับอ่ะไม่ต้องตกใจนะตอนนี้ยังไงมันเป็นเกษตรอยู่ยังไงก็ยังให้คุณต่อดวงชะตาอย่างสูงส่ง นะครับ ดาวเสาร์ครับ จากภพสุภะเข้าเรือนกัมมะความเจริญก้าวหน้ามาสู่เรือนการงานเห็นไหม มันมีโอกาสในเรื่องของความสำเร็จความดีฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงอะไรเตรียมตัวเตรียมพร้อมวางแผนคิดอ่านตัดสินใจให้รอบคอบสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ส่วนดวงจะดีหรือไม่ดีนั้นดูที่ดาวประจำวัน นั่นคือดาวพระจันทร์ ดาวพระจันทร์ พระจันทร์เนี่ยเดินดีทั้งสัปดาห์ครับนะต้นสัปดาห์มาก็อยู่ที่พฤษภเป็นมหาอุดทับลัคนา ถัดมาอยู่ที่ราศีมิถุนธาตุลมก็เป็นอุจจาภิมุข สวยงามนะครับถัดมาก็อยู่ที่ราศีกรกฎนะต้นปลายสัปดาห์เนี่ยนะ อยู่ที่ราศีกรกฎก็เป็นเกษตร ทับลัค ถึงหลักชัยนะพระจันทร์นะ อยู่ภพที่2ภพที่3ภพที่5ก็ควรทายจะได้เป็นนายศักดินาสักถึงพันฉะนั้นในสัปดาห์นี้ดาวพระจันทร์เดินดีทั้งสัปดาห์นะครับเขาไปจบที่สัมมโนฤกษ์ ไปจบที่สัมมโนฤกษ์ซึ่งก็ดูดีดูสวยงามนะครับเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับความสะดวกสบายความแบบไม่โลภนะความสบายแต่ก่อนหน้านั้นเขาเดินเข้าราชาฤกษ์ สำเร็จยิ่งใหญ่และเป็นสามแก่ดวงชะตา นะถือว่าเป็นจังหวะที่โดดเด่น และ จะทำให้ท่านเนี่ย สิ่งที่อดทนมาเนี่ยแหละวางแผนเนี่ยจะทำให้ได้ผลงานและความสำเร็จ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะในสัปดาห์นี้ ขอโปรโมทหน่อยนะครับพื้นที่โฆษณานะครับเริ่มเดือนเมษายนนี้นะครับใครสนใจนะผลิตภัณฑ์สินค้าใดๆติดต่อได้ที่ LINE แอดนี้แล้วก็เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับแบ่งปันพื้นที่โฆษณานะครับ สนใจก็เข้ามาได้นะครับสรุปชาวลัคนาราศีพฤษภดวงดูดีครับเห็นไหมดาวกระจายเรียงตัวสวยงามนะครับส่งให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น โชคดีอย่างชัดเจนนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ต้องคิดมากลำบากไม่ถึงก็ลำบากอ่ะ คือคิดมากวางแผนให้ละเอียดรอบคอบก่อนจะก้าวไปข้างหน้า นะครับ บอกใบ้ให้เลยว่า8 เมษายนดวงมาเต็มดาวประจำตัวเป็นเกษตร ใครก็หยุดไม่อยู่สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภส่วนสัปดาห์นี้เขาเรียกว่าดวงดีเพราะอะไรดาวพระจันทร์เดินดีในราศี ทั้งดวงชะตาของท่านนะครับก็ถือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภผ่านพ้นในรอบสัปดาห์นี้ไปอย่างดูดีและสวยงามนะครับก่อนจะจากไปฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งถูกใจคำทำนายกด Super Thanks ขอบคุณได้ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภโชคดีทั้งสัปดาห์ครับเฮงๆปังๆรวยๆสวัสดีครับ